สวัสดีครับชอปเปอร์เชื่อนะครับว่าผู้ชายเราหลายๆคนเนี่ยเมื่ออายุเริ่มมากขึ้นก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับน้องชายตามมาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล่มปากอ่าวนะครับขนาดของน้องชายเนี่ยยังไม่ได้ถูกใจเราหรือน้องชายเนี่ยแข็งตัวแบบไม่เต็มที่นะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้ในผู้ชายทุกๆคนครับ สำหรับสาเหตุของปัญหานะครับก็มีมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยอายุมากขึ้นนะครับหรือการที่เรามีความเครียดสะสมการทานอาหารต่างๆนะครับหรือปัจจัยของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็มีส่วนด้วยนะครับและแน่นอนครับว่าปัญหาเนี่ยมีไว้ให้แก้ชอปเปอร์ขอแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเหล่านี้กับตัวนี้เลยครับ Balance X ครับ Balance X นะครับเป็นอาหารเสริมสำหรับท่านผู้ชายครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศชายนะครับเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม แผงนะครับเขาเคลมไว้เลยว่าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดของน้องชายนะครับที่มันใหญ่โตขึ้นนะฮะนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังช่วยชะลอการหลั่งอีกด้วยทำให้น้องชายของเรานะครับตื่นตัวได้เต็มที่ดีกว่าเดิมด้วยครับและหากว่าเรานะครับทานก่อนปฏิบัติภารกิจนะครับสัก สามสิบ นาทีก็สามารถเห็นผลได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเราเนี่ยสามารถมีเรี่ยวแรงนะครับในการทำภารกิจ เรื่องบนเตียงนะฮะได้ยาวนานมากขึ้นครับในหนึ่งกล่องนะครับเขามีทั้งหมดสิบเม็ดด้วยกันนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามนะฮะอาจจะสงสัยว่าตัวนี้เนี่ยทานแล้วเป็นอันตรายไหมมีอย.หรือเปล่าต้องบอกเลยว่าผ่านอย.เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มี จี เอ็ม พี รับรองด้วยครับสำหรับผู้ชายคนไหนนะครับที่มีปัญหาตามที่ชอปเปอร์ได้กล่าวไปในข้างต้นแนะนำเลยนะครับว่าให้ลองไปหาทานกันดูนะครับกับตัว Balance X ตัวนี้ครับ